สวัสดียามเช้ากันนะครับ วันนี้พี่จ่าจะเปิดเตารุ่นหมูเด้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ
ที่ไลฟ์สดกันอยู่เมื่อวานนะนั้นคือหมูเด้งสองนะครับ ตัวนี้พร้อมปล่อยนะครับ ตัวนี้ไม่ปล่อยเพราะว่าฝามีปัญหา ตัวนี้ไม่มีปัญหานะครับ เป็นถังคนละรุ่นคนละแบบเลยนะครับ เมื่อวานเผากลางวันแสกๆเลย นี่วันนี้พี่จ่าเสริมฝาให้แล้วนะ ฝาด้านหน้าเนี่ยหุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับ ด้านหลังก็หุ้มเซรามิกไฟเบอร์เติมด้วยฝาอีกเอ่ออีกอันหนึ่งตัวนี้ห้าพันห้า พร้อมปล่อยรวมส่งนะครับ รวมส่งด้วย พร้อมชุด น้ำมันแบบนี้นะก็ห้องห้องเผาไหม้แบบจรวดนะครับ นี่พี่จ่าเสริม อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ขอเอาเบานิดนึงนะครับ เอาตัวค้อนเคาะเลยปุ้ย เคาะเออนั่นแหละ อาจจะเป็นพวกสารทาแล้วก็พวกยางนะครับ เดี๋ยวฝามันอ้า ที่ขอบออกเออเดี๋ยวก็ออก ให้ดูแต่จะนะครับ ใหม่ก็ฟิตนะอ่าเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว วิธีทำนะทำให้ดูไปด้วยนะครับ ทำแบบนี้ค่อยๆเคาะขอบมันนะครับเบาๆ เดี๋ยวเขาก็อ้าเองนะครับ อันนี้อย่าไปเคาะภรรยานะครับ มันไม่อ้านะครับ <laughs> มีแต่แต่หุบแล้วก็ถีบด้วย
เคาะไม่โดน
มันต้องเป็นเป็นคล้ายๆสิวหน่อย คล้ายๆนั่น
สกัดนะ
สกัด เอาเหล็กหน้าตรงนะครับสกัดหน่อยนึงก็จะดี
เดี๋ยวนะ
นี่นี่นะขอค้อนหน่อยนี่ เห็นมาพี่จะทำนี้ ดึง โอ้โหนั่นเว้ย นั่นด้วยยางเลยแหละเออนี่ออกแล้ว นี่
เออยางมัน
อืมเป็นที่ยางอ่ะ
นะ
เป็นที่ยางเดี๋ยวต่อไปก็ใช้ดินนะครับใช้ดินโอบเอา เดี๋ยวรุ่นต่อไปพี่จ่าจะแถมเซรามิกไฟเบอร์ไปด้วยนะครับเพื่อเอาไปยัดเข้าขอบด้านล่างอันนี้เป็นยางนะฮะนี่ที่เหนียวเหนียวเนี่ยยางมัน
อืม
นี่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวงัดตรงนั้นบีเดี๋ยวบีดึงออกข้างๆเดี๋ยวเปิดดูเตานะครับวันนี้ก็เอาถ่านออกได้แล้วสองก็สอง สองถังนี้ก็โอ้โห ไม่ธรรมดาโอ้โหดูมันโดนความเย็นพี่น้องดูดูกับวันไหนนะครับ ดูดิ โอ้โหเพิ่งเห็นนะเนี่ยเฮ้ยเหล็กไหลไปปุ้ย
อืม
เหล็กดีดูดิมันเด้งได้อะดึง ดูดิ เนี่ยหมูเด้งครับแต่เหล็กมันเด้งดูดิดูดิโอ้โห อันนี้ปรากฏการณ์อะไรเอ่ย เออไม่เคยเห็นถังก็ร้อนก็เย็นแล้วนะ เนี่ย
เย็นแล้ว
เหล็กเด้งครับเหล็กเด้งได้ดูดิสังเกตนะพี่น้องดูดู
อันนี้พี่เอาอะไรเข้าไป
นี่นี่นี่ นะ อันนี้มันเป็นพวก พวกน้ำยาเก่าที่อยู่ข้างในมั้ง
อืม
โอ้โหเนี่ยครับคือไม้ชุดนี้ไม่ได้ยัดนะครับก็คือเป็นการเผารอบสองรอบแรกที่พี่จ่าทำให้ดูว่าถ้าไม่หุ้มเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับแต่รอบนี้ก็เลยหุ้มทำทุกอย่างพร้อมเนี่ย หุ้มเรียบร้อยแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นแบบนี้นี่ สวยนะครับทาน ดึงมา โอ้โหหล่นปิ้งปังปิ้งปังนะครับ วันนี้พร้อมเลยนะครับพร้อมปล่อยเลยใครสนใจใครพร้อมนะรับจบในยางมันนะครับใช้ไปเรื่อยก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนยางมันจนกว่ายางมันจะใช้ไม่ได้แล้วค่อยเอาเอ่อเซรามิกไฟเบอร์เข้าไปในร่องของในตัวฝาถัง นะครับแล้วก็ เอ้ยพี่นี่พี่เอาพี่เอาออกไปแล้วเนี่ยปุ้ยออกไปแล้ว
สีอย่างนี้ ยังเฮียผมเพิ่งดึงออก
อ๋อนั่นเหรอเออนั่นยางมันนะครับ นะครับนี่ เออพอเปิดมาปุ๊บเหล็กมันดีดติ้งนังติ้งนังติ้งนังสวยงามนะครับ
สีอย่างเงี้ย ไม่นะครับเป็นตานะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อไม่ ครับเต้าหมูเด้งหนึ่งนะครับใครสนใจตัวนี้พร้อมปล่อยเลยทันทีนะครับ
ราคาพี่
ห้าพันห้ารวมส่ง ไม่
ห้าใบเทากับหนึ่งใบม่วง
ห้าพันห้าหนึ่งเออใช่รวมส่ง
หาใบเทากับหนึ่งใบม่วงครับพี่น้อง
แต่ ไม่มีชุดน้ำส้มพันไม้นะเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ มันไม่มีพื้นที่มีชุดน้ำมันไปให้นะครับชุดน้ำมันแบบนี้เลยแล้วทำสีให้ใหม่ ฝั่งด้านหลังเสริมอีกฝาหนึ่งเพื่อปิดเซรามิกไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์อยู่ข้างนอกนะครับไม่ได้อยู่ข้างในเนี่ยเห็นไหมฝาอุ้มเลยเห็นไหม ฝาหนาเลยนี่ คือไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับเพราะที่ฝาเรามีเยอะก็เลยไอ้นั่นนะครับอ่ะใคร ใครจะจบก็ทักเข้ามาครับผมพร้อมจบบอกเลย ส่งไปให้นะครับใครมารับเองก็แถมถ่านไปด้วยนะครับ
อืม
แถมตะปูชั่งกิโลขายด้วย
ได้
อันนี้เป็น L ครึ่งมันคล้ายๆกับตัวเดคอนนะครับ L ครึ่งหมายถึงว่าตัว L เนี่ยอยู่ข้างล่างนะครับห้องเชื้อเพลิงแบบจรวดพี่จะเติมเข้าไปให้เลยนะครับ นี่นี่ เดี๋ยวจะทำตัวเผาสายไฟนะครับพี่น้องก็ลอง request มาเยอะอยู่สายไฟ ใช่ไหมฮะ เผาตามบ้านตามอะไรพวกนี้ใครที่แบบไม่เน้นไม่เน้นอาชีพนะไม่เน้นแบบทำถ่านจำหน่ายเน้นใช้เองอะไรเองก็เอาไปเผาที่บ้านตัวเองแล้วก็ เอาไว้ใช้งานได้ปกตินะครับหาเศษมงเศษไม้มาเผาไว้เล่นไป ครับผม หรือใครอยากทำเป็นเชิงธุรกิจก็นี่เลยลวก พวกเดียคอนไปเลยนะครับเดียคอนไปเลยพวกนี้ ตอนนั้นได้ได้ทีละสามกระสอบนะครับสามกระสอบ ตอนนี้ตัวพิเศษนะครับไม่ได้ทำบ่อยนะครับไม่ได้ทำบ่อยทำไว้ทดลองห้องเชื้อเพลิงเฉยๆตัวแรกเลยพี่จ๋าก็พอสำเร็จปุ๊บทุกอย่างโอเคหุ้มเรียบร้อยตอนแรกก็ทำแบบว่าไม่หุ้มให้ก่อนนะครับเพราะหลายคนอาจจะงงคำถามมีเยอะมาก ไม่หุ้มเผาสุกไหมไม่หุ้มสุกไหมพี่จ๋าก็เอาเอาตัวนั้นนะครับเป็นคำตอบให้ละกันว่ามันไม่สุกนะครับพอเรามาหุ้มเสร็จปุ๊บก็เป็นแบบนี้เลยนะครับแบบที่เห็น เนี่ยสุกไหม สุกนะครับเนี่ยไอ้ที่เห็นเนี่ยสีเนี้ยเดี๋ยวเราขอให้ดู เห็นไหม แบบนี้ครับผมยังไงก็ต้องหุ้มนะครับจะเป็นหุ้มแบบไหนก็ช่างจะเป็นหุ้มแบบเอาดินโอบหรือเอาฉนวนอากาศแต่ว่าให้แนะนำให้เป็นเซรามิกไฟเบอร์นะครับทนความร้อนสูงนะครับ นี่ตัวหมูเด้งสองอันนี้คือสองท่อนนะครับสองท่อนแต่ตัวนี้ยกเลิกกันขายเออมีคนเอาแล้วมีคนเอาแล้วแต่ว่าเขายอมรับสภาพได้เพราะว่าฝาเนี่ยมันไม่ค่อยสนิทกันนะครับรุ่นนี้มีปัญหาทุกทุกใบเลย แต่ดีแล้วที่ทำออกมาตัวแรกนะครับตัวนี้ได้เห็นปัญหาว่าไม่ควรจะปล่อยให้ถึงมือลูกค้านะครับแต่ตัวนี้โอเคเป็นถังคนละรุ่นนะครับคนละแบบถังเดี่ยวคนละแบบเลย คนละทรงล็อตแต่ละล็อตมาถังมาไม่เหมือนกันนะครับที่พี่จ่าทำคลิปไปเตือนรอบก่อนเมื่อวานนะครับให้ดูถังให้ดีก่อนนะครับให้ปิดฝาก่อนแล้วก็สังเกตอย่าเพิ่งใส่เข็มขัดนะครับปิดฝากดลงไปก่อนมันสนิทไหมถ้าสนิทก็โอเคจบครับใช้ได้แต่ถ้าไม่สนิทนะครับเดี๋ยวย้ำให้ดูอีกทีนึงแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับถ้าถ้าเราปิดฝาแล้วนะครับด้านหลัง ตรงอื่นเนี่ยเข้าหมดแล้วแต่บางจุดเนี่ยไม่เข้าเป็นที่ตัวถังนะไม่ใช่ฝานะครับฝาไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเห็นไหมมันจะเผยอมาอย่างนี้มันไม่สนิทนะครับ แต่ถามว่ามีผลต่อถ่านไหมไม่ค่อยมีครับเพราะว่ามันจะออกอย่างเดียวน้ำจะออกตรงบริเวณนี้ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเอ่อพื้นที่นะครับอยู่ทุ่งทุ่งทุ่งนาเนี่ยควันก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายนะมันก็จะออกมันก็จะระบายเร็วข้อดีของมันก็คือทำให้แก๊สระบายเร็วขึ้นนะครับก็แต่ว่ามันก็เป็นควันนะนะ เนี่ยมันเผยออย่างนี้นะครับไม่สนิท ต้องคอยระวังด้วยนะครับให้เลือกดูถังก่อนปิดให้สนิทเช็คดูให้ดีกันว่าทุกมุมทุกด้านเนี่ยมันเข้ากันดีไหมนะครับตัวถังรุ่งหรือเปล่า นะครับตัวนี้ตัวขอบเลยเคาะยากนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็จากลาถึงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ